สวัสดีครับ วันนี้มาปฏิบัติการตัดเล็บกลุ่มรุ่นใหญ่ข้างนอกนะคะข้าวเหนียว รุ่นใหญ่นี้ตัดค่อนข้างจะยากนะคะ ค่อนข้างจะยากอยู่ แต่ก็ตัดได้หลายคนเลยนะคะ เอาลงคลิปได้บ้าง เอาลงคลิปไม่ได้บ้าง <laughs> ที่ลงไม่ได้นี่คือแบบดิ้นไปดิ้นมา ก็เลยแบบภาพไม่สวยนะคะ <laughs> ภาพแบบดิ้นอย่างเดียว ดิ้นไปดิ้นมาก็เลยไม่ได้เอาลง ตัดได้หลายคนเลยนะคะ ดูยายสตองยายสตองมาดม แม่เช็ดหูด้วยนะคะ ตัดเสร็จก็เช็ดหูด้วยนะคะ เช็ดหูให้เด็กๆเขาด้วย ดูพุงยายสตอง <laughs> ถอยไปไอ้อ้วน <laughs> เช็ดหูให้ด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ต้องต้องเช็ดหูให้เด็กๆทั้งหมดนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ เช็ดหูอ่ะคือจะไม่แบบว่า ปล่อยให้หูลูกแบบเละเทะนะคะ ก็สลับสับเปลี่ยนกันอาจจะมีเร็วบ้างช้าบ้างนะคะ เพราะว่าเด็กๆเยอะเนาะก็ ทำทีเดียวไม่หมดนะคะ เช็ดหูเนี่ย ตัดเล็บก็เหมือนกันนะคะ ทยอยทำนะคะ เสร็จแล้วข้าวเหนียวข้าวเหนียวค่อนข้างจะง่ายหน่อยนะคะ ไม่ค่อยเกเรเท่าไหร่นะข้าวเหนียวอ่ะ ค่อนข้างจะทำได้ไว ไม่ไม่ไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะคะ เนี่ยคนนี้แหละข้าวตังนี่แหละตัวดี ข้าวตังนี่ดิ้นมากเลยนะคะ ได้ภาพนิดเดียว <laughs> ดิ้นจนแบบว่าภาพแบบจับจุดไม่ได้เลยอ่ะ ดิ้นมากเลยอ่ะ <laughs> เช็ดหูหน่อย เช็ดหูกันนะคะยายสตอง มานั่งยายสตองนั่งเฝ้านั่งเฝ้าหมดเลยนะคะ เฝ้า เนี่ยอยู่ใกล้ๆแม่เฝ้าแม่สตองน่ารักมาก เสร็จแล้วข้าวตังนะคะ ต่อด้วยกะหล่ำนะคะกะหล่ำนี่ก็ดิ้น ดิ้นมาก ผักกาดนี่จอมดิ้นเหมือนกันนะคะ ดิ้นมากๆเลยผักกาดนี่ไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลย กะหล่ำก็ดิ้น ยายใบบุญใบบุญนี่ตัดง่ายมากนะคะใบบุญน่ะ ตัดง่ายมากเป็นเด็กที่แบบเรียบร้อยแต่ปีนเก่งนะคะเขาจะปีนมาที่ประตูแล้วก็มาเกาะประตูเขาบนบนประตูแล้วก็เรียกแม่อย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ เรียกแม่เสียงดังลั่นเลยนะคะใบบุญน่ะเขาน่ารักมาก ตัดแล้วก็เช็ดหูเช็ดหูกันหน่อยนะคะเขาเขาตัดง่ายดูดูดูนี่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 ข้าวเจ้าข้าวเจ้า ข้าวเจ้าเล่นกล้อง <laughs> ไอ้เต้าเต้ายันกล้องไอ้เต้าเต้าตัดแล้วนะคะเต้า เล่นกล้องหรอนี่ใครข้าวปั้น <laughs> ข้าวปั้นก็โวยวาย ข้าวปั้นโวยวายเหมือนกันตัดยากเหมือนกันนะคะแต่ก็ตัดได้นะคะ ตัดได้หมด แต่ก็โวยวายนะคะ กว่าจะเสร็จแต่ละคนโอ้ย เหนื่อยพอสมควรเลยนะคะ อันนี้ใคร อันนี้เอ่อ แม่ไฝ แม่ไฝนี่แม่ไฝนะคะ แม่ไฝก็ดิ้น ก็ดิ้นเหมือนกัน แต่ก็ตัดได้อยู่นะคะ ยังยังยอมอยู่นะคะ แม่ไฝยังยอมให้ตัดอยู่ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเช็ดหูกันนะคะทำความสะอาดหูกันนะคะ ก็จะทำอย่างนี้ให้กับทุกคนเลยนะคะ เช็ดตัดเล็บแล้วตัดตัดตัดเล็บ <laughs> ทำความสะอาดหูนะคะ มาดูนี่แม่ลูกนอนกินนมกันขวางทางเลย ไม่สนใจใครเข้าออกทั้งนั้นอะ อยู่ขวางทางแบบนี้เลยนะคะ ไม่สนใจใครเข้าออก ความสุขของเขาเหลือเกิน มีความสุขมากมาย ดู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 ลูกอะท่ากินนมของเขาน่ะ ดูน่ะ กินนมกันน่ะ ตัวยาวแล้วนะคะ เจ้าดวงดีอะตัวยาวแล้วก็เป็นผู้ชายเนาะ ตัวยาว ยายใบตาล กินกัน โอ้ยลูกเอ้ย ถ้าเกิดว่าแม่ไม่ได้มาอยู่ขอนแก่นนี่ พวกหนูคงไม่มีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้แน่ๆเลย ต้องขอบคุณเทวดาฟ้าดินที่ส่งให้แม่เกียงมาอยู่ขอนแก่นและช่วยเด็กๆที่นี่อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ